ก็มาต่อกันในเอลนีโญลานิญานะครับ อันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือ เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับรุนแรงนะในช่วงปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2541 เนี่ยนะครับ เอลนะครับ เอลแล้งใช่ไหมที่ครูให้จำนะครับเอลแล้งที่ไหนแล้งประเทศไทยนะครับ เอลแล้งนะครับแล้งที่ไหนแล้งก็คือที่ไทยนี่แหละนะครับแล้งเอลแล้งลาท่วมนะครับ เอลนีโญนะครับดังนั้นช่วงปี 2540 ถึง 2541 เนี่ยประเทศไทยนะครับเกิดภัยแล้งเห็นไหมนะครับอย่างรุนแรงเลยนะครับแล้วก็มีปรากฏการณ์ลานิญาด้วยนะครับในไทยนั่นก็คือปีถัดมาเลยนะครับดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงปีก่อนนะครับปี 2-3 ปีก่อนอ่ะจะเห็นว่าปริมาณน้ำฝนประเทศไทยตกน้อยมากนะครับตกน้อยมีภัยแล้งเกิดขึ้นนะครับมีภัยแล้งเกิดขึ้นติดต่อกันมาประมาณ 2-3 ปีนะครับปี 63 ปี 62 ปี 61 เนี่ยนะครับฝนตกน้อยมากนะครับฤดูฝน ครูบ่นมาทุกปีนะครับว่าฤดูฝนอะไรฝนตกแบบนับได้นะครับนับว่ามันตกได้กี่ครั้งอ่ะในหนึ่งฤดูอ่ะนะครับถ้าเป็นฤดูฝนจริงๆเนี่ยนะครับนับไม่ได้หรอกมันตกถี่นะครับแต่นี้คือ ส่วนมากร้อนนะครับฝนไม่ตก อันนี้คือปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับที่เกิดขึ้นทีนี้ก็เลยปีนี้ปี 64เนี่ยช่วงเดือนกันยานะครับ กรมอุตุต่างๆก็มีการ พูดเกี่ยวกับทำนายนะครับเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศเนี่ยว่าช่วงเดือนกันยาจะมีฝนตกหนักแล้วก็รุนแรงมากๆนะครับเปรียบเสมือนปรากฏการณ์ลานีญาได้เลยนะครับลานีญาในประเทศไทยนั่นเองมันจะเกิดต่อกันเอลนีโญจะตกก่อนก็คือแล้งติดต่อกันมาหลายปีจากนั้นปรากฏการณ์ลานีญาก็คือน้ำท่วมฉับพลันก็จะเกิดขึ้นมาในปีต่อๆกันเลยอย่างเช่นอันนี้เอลนีโญเกิด 40 ถึง 41 ลานีญานะครับก็เกิด 42 43 แบบนี้เลยนะครับจะเกิดติดต่อกันแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะปรับให้เกิดสมดุลขึ้นนั่นเองเนาะจากแล้งมากๆไม่มีน้ำฝนเลยฝนก็ตกมาซะ น้ำท่วมเลยนะครับจะได้กลบ ก็คือลดทดแทนปริมาณน้ำฝนที่หายไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นช่วงที่เกิดในไทยเนาะนะครับลานิญานะครับน้ำท่วมนั่นเองครับลาแล้งลาท่วมนะครับลาท่วม เอวแล้งลาท่วมนะครับท่วมในไทยนะครับ ปรากฏการณ์ในประเทศไทยเกิดดินถล่มนะครับเพราะว่าเวลาหน้าแล้งเนี่ยนะครับต้นไม้อะไรก็ตายลงนะครับเพราะว่าไม่มีน้ำเนาะนะครับพอต้นไม้ตายราก พื้นดินน่ะนะครับไม่มีรากของต้นไม้เนี่ยยึด ติดอะไรไว้ละนะครับฝนตกมาแรงรุนแรงมากๆก็ ทำให้ดินเนี่ยนะครับเกิดการถล่มนะครับเพราะว่าไม่มีการยึดติด ของรากพืชนั่นเองนะครับ อันนี้พวกภูเขาหัวโล้นพวกที่ไปตัดไม้ทำลายป่านะครับทำให้ต้นไม้มันตายแล้วทีนี้รากมันก็ยึดติดรากที่คอยยึดติดหน้าดินไว้นะครับมันก็ตายไปด้วย มันก็ทำให้ดินเนี่ยนะครับ ถล่มได้ง่ายนะครับ <coughs> ผ่านนะครับอันนี้ในประเทศไทยปรากฏการณ์ในประเทศไทย อันนี้มาดู ส่วนที่ นะเกิดนะครับในการเกิดปรากฏการณ์เอลนิโญแล้วก็ลานิญาเนี่ยนะครับ มาดูว่าปริมาณน้ำฝนแล้วก็สภาพอากาศในแต่ละบริเวณนะครับของโลกเนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับภาพนี้นะครับสองภาพนี้ ปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับภาพกอไก่เป็นช่วงเดือนธันวาถึงกุมภานะครับถ้าประเทศไทยก็คืออยู่ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ช่วงธันวานะครับช่วงธันวากุมภาจริงๆกุมภานี่เข้าหน้าร้อนแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงขอไข่นะครับขอไข่ก็คือภาพนี้นะครับ อยู่ในช่วงเดือนมิถุนาถึงสิงหานี่คือหน้าฝนนะครับ เอลแล้งนะครับเอลแล้ง เอลแล้งเดี๋ยวต้องดูด้วยนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยมันหมายความว่าไงนะครับนี่นะครับเขียนไว้ด้านล่างนี่นะครับอันนี้คือไทยนะครับเขียนไว้ก่อนเอลนะครับอันนี้คือปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับภาพเนี่ย ไทยจะมีสภาพอากาศแล้งนั่นเอง แล้งเอลแล้ง แล้งที่ไทย กอไก่คือช่วงธันวาคม ถึง กุมภาพันธ์ นะครับขอไข่คือช่วง มิยอ ถึงสคสิงหาคม ไทยนะครับสีออก สีเขียวๆขี้ม้าสีส้มๆนะครับมันก็คืออันนี้ นะครับเนี่ยเห็นไหมประเทศไทยอยู่ตรงนี้เนี่ยประเทศไทยนะครับ อยู่ตรงนี้ ก็จะมีลักษณะอากาศมี dry ก็คือแห้งนะครับ warm อบอุ่นแล้วก็แห้งก็คือแล้งนั่นเองแห้งแล้งนะครับ ไม่มีปริมาณน้ำฝนก็คือเกิดภาวะแห้งแล้งขึ้นนะครับสภาพอากาศบริเวณนี้ เพราะ ลมมรสุม ลมค้าหรือว่าลมตะวันออกเนี่ยมันพัดค่อยเกินไปนะครับมันพัด ความรุนแรงน้อยเกินไปนะครับ ความแรงของลมเนี่ยน้อยกว่าปกติทำให้กระแสน้ำร้อนนะครับบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนที่มายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยน้อยนะครับทำให้น้ำบริเวณนี้เย็นพอน้ำบริเวณนี้เย็นก็ไม่เกิดการระเหยของน้ำนะครับก็เกิดฝนตกน้อยนั่นเองส่วนด้านนี้สีเขียวนะครับทางด้านอเมริกานะครับ ทางด้านอเมริกาสีเขียวน่าจะอันนี้นะครับเขียว นะครับอันนี้ไทยเนาะ นี่ไทยนะครับ นี่ เขียนว่า USA แล้วกันเนาะนะครับ แถวอเมริกานะครับ จริงๆอเมริกาอยู่ข้างบนนะครับอันนี้เป็นอเมริกาใต้โซนทางเหนือนะครับ warm wet นะครับก็คืออบอุ่นแล้วก็มีฝนตกด้วยเปียกนั่นเองนะครับ มีความชุ่มชื่นนะครับมีความชุ่มชื่นก็คือฝนตกนะครับบริเวณนี้สีเขียว ทีนี้มาดูช่วง มิถุนายนนะครับมิถุนายนถึงสิงหาคมประเทศไทยต้องเป็นฤดูฝนแล้วเนาะนะครับช่วงนี้นะครับต้องเป็นฤดูฝนแล้วอันนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะครับแน่นอนอากาศจะแห้งแล้งนะครับ พอเข้าช่วงฤดูฝนประเทศไทยก็ยังไม่มีสีเขียวเห็นไหมนะครับเข้าช่วงฤดูฝนจริงๆประเทศไทยต้องมีสีเขียวปกคลุมก็คือฝนต้องตกละแต่อันนี้ไม่มีเลยนะครับปริมาณน้ำฝนน้อยมากนะครับช่วงมิถุนาถึงสิงหาก็คือช่วงนี้แหละนะครับฤดูฝน เพราะลมค้าพัดมาน้อยเกินไปนะครับทำให้ กระแสน้ำร้อนเนี่ยมันมากองกันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันมาไม่ถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับมาไม่ถึงตรงนี้นะครับทำให้เกิดการระเหยขึ้นบริเวณกลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับบริเวณนี้ก็จะเกิดการฝนตกขึ้นนะครับแต่ฝนตกบริเวณทะเลก็อาจจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อพื้นทวีปมากนะครับบริเวณนี้ แต่ว่ามันทำให้ประเทศไทยเราแล้งนั่นเองนะครับตรงนี้ก็เกิดฝนตกนะครับ อันนี้ก็คือปรากฏการณ์เอลนิโญนะครับไม่ว่าจะช่วงเดือนไหนนะครับก็คือแล้งนะครับประเทศไทย ฝนไม่ตกเลยนะครับนี่คือปรากฏการณ์เอลนิโญไปดูลานิญากันนะครับ ลานิญาอันนี้นะครับ ปรากฏการณ์ลานิญา ลาท่วม ลาท่วมนะครับท่วมที่ไหนท่วมที่ไทยไงนะครับท่วมที่ไทย เหมือนเดิมครับภาพกอไก่คือธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ ขอคือมิยอ ถึงสค สิงหาคม เดิมนะครับ ช่วง ของเดือนธันวาถึงกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับถ้าเป็นปรากฏการณ์ลานิญานะครับจะเห็นว่า มีการฝนตกละนะครับตั้งแต่เดือนธันวาเลยนะครับตกเหมือนตกเกือบทั้งปีอะเนาะนะครับเนี่ย ทางตอนใต้นะครับอันนี้คือประเทศไทยนะครับบริเวณนี้ประเทศไทยทางตอนใต้ของประเทศไทยเนี่ยมามี ความชุ่มชื้นนะครับก็คือมีฝนตกแล้วจริงๆมันตกอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นภาวะปกติ ทางใต้เนี่ยนะครับฝนจะตก8เดือนเลยนะครับแล้วก็เป็นฤดูร้อนอีก4เดือนนะครับส่วนมากฝนตกเพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลนะครับเกิดการระเหยของไอน้ำเยอะนะครับบริเวณนี้ ก็มีฝนตกบ้างนะครับถึงจะไม่ใช่ช่วงฤดูฝนของไทยนะครับก็จะมีฝนตกบ้างทีนี้มาดูช่วงที่เป็น ช่วงที่เป็นฤดูฝนของประเทศไทยนะครับช่วงที่เป็นฤดูฝนของประเทศไทยจะเห็นว่ากระแสน้ำนะครับกระแสน้ำร้อนนะครับเนื่องจากลมค้านะครับพัดรุนแรงนะครับปรากฏการณ์ลานีญาลมค้าพัดแรงกว่าปกติพัดเอาน้ำร้อนนะครับมาอยู่บริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เกิดการระเหยกลายเป็นไอของน้ำปริมาณมหาศาลเกิดการก่อตัวเป็นก้อนเมฆนะครับฝนก็ตกลงเลยนะครับในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บริเวณนี้นะครับมีความหนาวเย็นปกคลุมด้วยนะครับแล้วก็มีฝนตกนะครับ อย่างหนักนะครับเกิดน้ำท่วมดินถล่มอะไรกันเกิดขึ้นนะครับปรากฏการณ์ลานีญา น้ำท่วมนะครับในประเทศไทย เรียบร้อยหมดแล้ว มาแบบฝึกดีกว่านะครับ นี่ แบบฝึกหัดท้ายบท ถ้าจบอันนี้ก็คือจบละนะวิชาเนี้ยแต่ว่าครูก็ยังจะให้งานอยู่นะครับเพราะว่างานตอนเนี้ยโลกดาราศาสตร์มีแค่2งานนะครับ เพราะว่าถ้าครูให้แค่2งานแบบปิดคอร์สไปเลยแล้วมีงานแค่2งาน มันไม่สมดุลแน่นอนนะครับเพราะว่า ครึ่งเทอมแรกเนี่ยมันมีกี่งานอะ เยอะเยอะอยู่อะนะครับ ดังนั้นมันก็ต้อง สอดคล้องกันหน่อยนะครับแต่ว่าในคาบครูก็จะสั่งงานไปเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะมากเราก็ทำส่งนะครับแต่ว่าครูก็สั่งงานแล้วก็เนื่องจากเราเรียนเสร็จแล้วนะครับครูก็ปล่อยให้ทำงานตามอัธยาศัยนะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรม Zoom อะไรนะครับให้มานั่งทำงานให้ดูเนาะนะครับ มาข้อ1ในแบบฝึกหัดนะครับ การ ใช้กราฟต่อไปนี้นะครับตอบคำถามข้อ 1.1 และ 1.2 นะครับครูอธิบายกราฟตรงนี้ก่อนนะครับ กราฟตรงนี้นะครับแกน x คือตรงนี้นะครับแกน x บ่งบอกถึงขั้วโลกนะครับก็คือละติจูดต่างๆของโลกไล่จากขั้วโลกเหนือเส้นศูนย์สูตรแล้วก็ไปขั้วโลกใต้นะครับ ทีนี้ แนวตั้งแกน y ตรงนี้นะครับแกน y ตรงนี้ แกน y คืออุณหภูมินะครับ นะ จริงๆไม่ใช่แค่อุณหภูมินะครับแกน y เนี่ยมันแล้วแต่ข้อ แล้วแต่ข้อนะครับว่าเขากำหนดเป็นอะไรยกตัวอย่างเช่น 1.1 นะครับ กราฟในข้อใดนะครับแสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเจอคำว่าอุณหภูมิแสดงว่าแกน y เนี่ยคืออุณหภูมิ บางอันมันก็จะถามเรื่องความเค็มนะครับ แกน y คืออุณหภูมิยิ่ง แกน y ต่ำๆบริเวณนี้แสดงว่าอุณหภูมิต่ำนะครับ T ต่ำ ตรงนี้นะครับ T ต่ำข้างบนยิ่งสูงก็แสดงว่า T มากก็คือร้อนนั่นเองเนาะนะครับ T สูง แบบนี้เหมือนกันทุกอันนะครับเหมือนกันทุกอันทีนี้มาดูคำถามที่เขาถามเนาะ กอไก่เขาถามว่า1.1เขาถามว่ากราฟในข้อใดแสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิน้ำผิวหน้ามหาสมุทรนะครับ ไล่จากขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้ได้ถูกต้อง กราฟกอไก่ขอไข่ขอควายแล้วก็งองู ใครจะตอบครับข้อนี้ ตอบกราฟอันไหนผิดตอบผิดก็ได้คะแนนนะครับ <laughs> ตอบผิดก็ได้คะแนนนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มีใครจะตอบไหมครับ แสดง ขั้วโลกเหนืออุณหภูมิเป็นยังไงแล้วพอไล่ลงมาเส้นศูนย์สูตรอุณหภูมิเปลี่ยนไปยังไงแล้วพอไล่จากเส้นศูนย์สูตรไปขั้วโลกใต้อุณหภูมิเป็นยังไงอีกทีนะครับ นะพิจารณาตาม ถ้าอุณหภูมิเย็นกราฟมันจะเตี้ยๆนะครับถ้าอุณหภูมิสูงกราฟมันก็จะสูงๆมันก็จะไล่ไป
หนูหนู
นะ
ชื่ออะไรครับ
หนูเอา
อุ้ย
ชื่ออะไรครับ
ชนิพา
ใจเย็นๆครับใจเย็น
เชิญนิพาเชิญครับ
หนูตอบกราฟคอควายอ่ะครูใช่ไหม
ครับคอควายตรงนี้เหรอครับ
เฮ้ยไม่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 
ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งครูแป๊บหนึ่งนะ มันอุณหภูมิต่
อันนี้กอไก่ขอไข่ คอควายงองูครับ อามีนันยกมือรอแล้ว ยังไงชนิพา
ำครูให้เพื่อนคนอื่นก่อนหนูยังงงๆอยู่อะครู
อามีนันครับเชิญ
หนูตอบกอไก่
นี่กอไก่มั่นใจไหม
มันมาก
<laughs> ทำไมถึงคิดว่าเป็นกอไก่
เพราะว่าขั้วโลกเหนือค่ะมันจะมีอุณหภูมิที่ต่ำก่อนแล้วก็พอไปเส้นศูนย์สูตรมันก็จะสูงขึ้นแล้วพอไปที่ขั้วโลกใต้มันก็จะต่ำลงอีกรอบ
สุดยอดนะครับเป๊ะมากนะครับสุดยอดจริงๆนะ ถูกต้องนะครับอามินัน ตามที่เขาอธิบายเลยนะครับตามที่อามินันอธิบายเลยขั้วโลกเหนือมันเย็นอุณหภูมิก็ต้องต่ำใช่ไหมเนี่ยขั้วโลกเหนือนะครับตรงนี้ขั้วโลกเหนือเส้นศูนย์สูตรขั้วโลกใต้ขั้วโลกเหนือต่ำไปเส้นศูนย์สูตรได้รับแสงอาทิตย์สูงอุณหภูมิก็สูงไงนะครับ T สูง จากนั้นพอเลื่อนจากเส้นศูนย์สูตรมายังขั้วโลกใต้ ก็อุณหภูมิลดลงเหมือนเดิมนะครับดังนั้นตอบกอไก่ เยี่ยมมาก ต่อไป 1.2 ครับ กราฟในข้อใดแสดงการเปลี่ยนแปลงความเค็มนะดังนั้นเปลี่ยนละจากอุณหภูมิเป็นความเค็มละในข้อนี้นะครับ ผิวน้ำหน้ามหาสมุทรนะครับของขั้วโลกเหนือไปจนถึงขั้วโลกใต้ ไม่ได้อีกแล้ว อ่ะ บัญชา
ปรัชญาครูปรัชญาครับไม่ใช่บัญชา
เอาเหรอบัญชาห้องสองนะปรัชญาใช่ไหมครับ
ขอไข่ครับ
ขอไข่ใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรครับ
น้ำยิ่งลึกน้ำมันยิ่งเค็ม
อันนี้ถามผิวหน้านะครับผิวมหาสมุทร
เอ้า เอาใหม่นะให้คนอื่นดีกว่าครับ
จากขั้วโลกเหนือเส้นศูนย์สูตรแล้วก็ไปขั้วโลกใต้ครับไล่ไปเลย เส้น ยิ่งสูงแสดงว่ายิ่งเค็มมากยิ่งต่ำแสดงว่ายิ่งเค็มน้อยอันนี้แสดงว่า
อ๋อ
ขั้วโลกเหนือเนี่ยเค็มมากไปขั้วเส้นศูนย์สูตรก็เค็มน้อยแล้วก็ไปขั้วโลกใต้ก็กลับมาเค็มมากใช่ไหมนะครับหรือว่าเปลี่ยน
อ่า ครับ ครับผมครับ
ตอบข้อไหนครับอันเดิมใช่ไหม
ครับ
ก็คือขอไข่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
เพราะอะไรถึงตอบข้อนี้ ทำไมเราคิดว่าเป็นข้อนี้ครับ
น่าจะตามที่ครูอธิบายเมื่อกี้ครู
ตามที่ครูอธิบาย ยังไม่ถูกนะครับยังไม่ถูกแต่ได้คะแนนบวกนะครับบวกไปแล้วอ่ะ ใครสามารถ ตอบได้ข้อนี้ ข้อขอไข่ไม่ถูกละกอไก่ก็ตอบไปละหรืออาจจะซ้ำกับกอไก่ก็ได้นะครับกราฟอ่ะ แต่ว่าขอไข่ครูบอกไปแล้วว่าไม่ถูกนะครับอ่ะ มีใครตอบอีกไหมครับชนิพาไหมแก้ตัว ตอบผิดไม่เป็นไรนะครูบวกคะแนนให้หมดอ่ะ <coughs> มาครับมาครับเดี๋ยวเวลาหมดครับ มีไหม จาตพัฒน์
คอควายค่ะ
ภัทรพรเหรอ
ใช่ค่ะ
ภัทรพรตอบคอควาย ดูยังไงครับทำไมเราตอบว่าคอควาย
มันเป็นแบบ ถ้าเกิด
บริเวณขั้วโลกเหนือเป็นยังไงความเค็ม
เหนือและใต้มันมีความเค็มที่สูงค่ะ
เหนือและใต้
แต่ถ้าอยู่ประมาณบริเวณกลาง จะอยู่ที่ความเค็มอยู่ที่ประมาณปานกลาง
อันนี้มันต่ำนะเดี๋ยวขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้กราฟมันอยู่ในส่วนล่างแสดงว่าเค็มน้อย เค็มน้อยคือต่ำๆนะครับเค็มน้อย แต่ถ้ากราฟลอยขึ้นไปสูงๆอ่ะแสดงว่าเค็มมาก ข้อนี้แสดงว่า ขั้วโลกใต้นะขั้วโลกเหนือกับใต้เนี่ยมีความเค็มน้อยนะครับข้อนี้ ข้อคอควาย ภัทรพร ได้ไหม มีใครให้เหตุผลได้บ้าง อันนี้ถูกแล้วเฉลยนะครับภัทรพรตอบถูกแล้วแต่ว่ายังอธิบายไม่ได้นะ เพราะว่าเขาบอกว่าขั้วโลกเหนือกับใต้ความเค็มมากมันไม่มากนะจากกราฟนะครับเห็นไหมจากกราฟคือกราฟมันอยู่บริเวณต่ำแบบนี้นะครับแสดงว่าขั้วโลกเหนือกับใต้เนี่ยเค็ม
ณัฐพัฒน์ยังตอบค่ะ
อะไรนะครับณัฐพัฒน์ใช่ไหม ใครจะตอบเมื่อกี้ ใครตอบครับ
ครูอยากลองตอบดูว่า
ได้ครับ
เพราะว่า <clears throat> ไอความเค็มมันอยู่ในที่ระดับต่ำที่ขั้วโลกเหนืออะครู
ครับ
แล้วพอมันมาอยู่ตรงเส้นศูนย์สูตร มันก็อยู่ตรงกลางของเส้นกราฟ
ความเค็มเป็นยังไง
แล้วก็
เค็มปานกลางว่างั้นเถอะ
ความเค็ม ใช่
แล้วตรงไหนเค็มมากสุดเนี่ยตกลงตรงไหนเค็มมากสุด
มันก็ขั้วโลกเหนือปะวะขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้อะเออก็จะ
ขั้วโลกเหนือมันอยู่ตรงนี้มันน้อยสุดนะครับขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้น้อยสุด
อ๋อ
ตรงไหนสูงสุดกราฟมันไปสูงสุดอยู่ตรงไหน
อะไรอะ ขั้ว
ตอบเป็นลัติจูดก็ได้
ขั้วโลกใต้เอา แล้วที่ <laughs> my god
ไปก็ <laughs> เอาตรงเนี้ยมีใครตอบได้ตรงเนี้ยมันคือจุดที่สูงที่สุดของกราฟใช่ไหม มันตรงกับลัติจูดที่เท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ระหว่างขั้วโลกเหนือกับเส้นศูนย์สูตรกับขั้วโลกใต้กับเส้นศูนย์สูตรเนี่ย
แล้วติด30 องศา
ใครอันเนี้ยใคร
รัฐพัฒน์ค่ะ
ณัฐพัฒน์ทำไมไม่ตอบทีแรกณัฐพัฒน์
หนูอธิบายไม่รู้เรื่องครู
เขาอ้ำอึ้งค่ะครูเขาอ้ำอึ้ง
ทำเองถูกแล้วนะครับเนี่ย30อย่างที่ครูสอนไปไงนะครับ บริเวณ ขั้วโลกเหนือเนี่ยทำไมความเค็มมันต่ำเพราะว่ามันมีน้ำจืดเนี่ยไปละลายมากมาจากไหนบ้างอะมาจากฝนมาจากหิมะ มาจากน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ไหมน้ำจืดหลายทางนะครับมันมาเจือจางนะครับน้ำทะเลบริเวณขั้วโลกเหนือมันก็เลยจางที่สุดนะครับมีความเค็มน้อยที่สุด แล้วทำไม บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับความเร็วถึงความเค็มถึงปานกลางเพราะว่ามันยังมีน้ำมาเจือจางนะครับมีน้ำมาเจือจางจากอะไรก็คือฝนตกไงนะครับบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยเป็นบริเวณที่เกิดฝนตกเยอะเพราะว่าได้รับแสงอาทิตย์เยอะไอน้ำระเหยเยอะฝนก็เลยตกบริเวณเส้นศูนย์สูตรก็มีน้ำฝนนี่แหละเป็นน้ำจืดที่มาเจือจางความเค็มในบริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ แต่บริเวณลัติจูดที่30อ่ะใครอธิบายได้บ้างทำไมถึงเค็มที่สุด คนที่ยังไม่ตอบ อย่ามาถึงขนาดนี้ละ จำได้ไหม
เพราะว่า ร้อนที่สุดปะครับ
อะไรนะครับ
เพราะว่าร้อนที่สุดปะครับ โดนแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์
ร้อนที่สุดเหรอครับ
โดนแสงอาทิตย์มากที่สุดครับ
แสงอาทิตย์มากที่สุดคือตรงนี้ครับ
แล้วก็ เออแห้งแล้งครับเพราะว่าแห้งแล้ง
เส้น แห้งแล้งที่สุดใช่ไหม แห้งแล้งแสดงว่ามีอะไรน้อย
ครับ อืม
ที่จะทำให้ความเค็ม
มีฝนน้อยครับ
มีอะไรนะ
ฝนน้อยครับ
ถูกต้องนะครับน้ำฝนน้อยน้ำฝนคือสิ่งที่เป็นน้ำจืดที่จะไปเจือจางความเค็มเมื่อไม่มีน้ำฝนไม่มีหิมะไม่มีการละลายเจือจางของน้ำจืดนะครับบริเวณละติจูด30เนี่ยก็เลยเค็มที่สุดนะครับเพราะว่าฝนก็ไม่ตก น้ำจืดมาจากที่ไหนอ่ะบริเวณเส้น30เพราะว่ามีแต่ทะเลทรายนะครับ บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่แห้งแล้งนะครับไม่มีปริมาณน้ำฝนดังนั้นน้ำบริเวณนี้ก็เลยเค็มที่สุดนะครับ นี่คือ ความหมายของมันนะครับ ครับแล้วสกอน อ่ะเรียบร้อย เหลืออีก6 นาทีอ่ะมาดูข้อ2ซิได้ไหม โอ้เยอะเลย ข้อ2ได้สัก 2.1 ไหมอ่ะ ดูซิ ข้อ2ในมหาสมุทรถ้าใช้การเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นเกณฑ์นะครับจะแบ่งได้กี่ชั้นและได้แก่ชั้นอะไรบ้าง จัตพัฒน์ครับ
ครับครู
ครับ มันมี3อย่างอ่ะที่ครูเคยสอน
ใช้ อุณหภูมิครับเป็นเกณฑ์
ใช้ T เป็นเกณฑ์อุณหภูมิครับ temperature ได้กี่ชั้นครับแบ่งได้กี่ชั้น
สามชั้นครับ
3ชั้น3ชั้นถูกต้องนะครับอุณหภูมิเป็นเกณฑ์แบ่งได้3ชั้นอ่ะ เมื่อกี้เห็นใครนะ ยกมือ ณัฐภาเชิญครับชั้นอะไรบ้างอ่ะ
ค่ะน้ำชั้นบนค่ะ
ชั้นบน
ก็ เทอร์โมไคลท์ค่ะ
ฉันสวยค่ะ
ในน้ำชั้นล่าง
Thermocline Thermocline แล้วก็ น้ำชั้นล่างเนาะนะครับโอเคครับถูกต้อง เมื่อกี้มีจตุพัฒน์กับณัฐภา มีใครบอกได้บ้างถ้า ครูเปลี่ยนจากอุณหภูมิเป็นความเค็ม น้ำชั้นกลางจะมีชื่อว่าอะไรครับ <laughs> จำได้ไหม เปิดหนังสือดูได้นะเหลืออีก4 นาทีตอนนี้ น้ำชั้นน้ำเดี๋ยวครูอีกอันนึงครูจะถามก็คือความหนาแน่นน้ำชั้นกลางเรียกว่าอะไร ถ้าใช้ความหนาแน่น
ความหนาแน่นเหรอคะ
เอาอันไหนก็ได้ครับเอาความเค็มหรือความหนาแน่นก็ได้ครับ
เอาความเค็มค่ะ
เราชื่ออะไรครับ
หนูตอบได้อีกไหมอ่ะหนูตอบไปแล้วนะทพัฒน์ค่ะ
ณัฐพัฒน์ตอบไปแล้วอ่ะ มีใคร ใครที่ยังไม่ได้ตอบ
ให้เพื่อนก็ได้ค่ะ
ใครครับ เดี๋ยวณัฐพัฒน์รอก่อนเนาะ เราได้ไปแล้วเราตอบไปแล้ว มีไหม พิมพ์มาก็ได้ใครที่ไม่มีใหม่ ชิสนุชาเชิญครับ
ความ ความเค็มแฮโลไคลต์ค่ะ
เฮ โรไคลถูกต้องนะครับ อ่ะอีกอันนึงหนาแน่นนะครับจะได้จบวันนี้ ชิสนุชา เฮโรไคลถูกต้องนะครับน้ำชั้นกลางของถ้าใช้ความเค็มในการเปรียบเทียบนะครับน้ำชั้นกลางจะเรียกว่าเฮโรไคลนะครับชั้นบนชั้นล่างเรียกเหมือนเดิมนะครับ อ่ะความหนาแน่นอันสุดท้ายอะไรลงท้ายด้วยไคลเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่สองคำหน้าคืออะไร จำได้ไหมจำได้ไหมรัตยาครับเชิญครับ เอารัตยา
น้ำตะไคร้ค่ะ
ตอบว่าพิกโนไคลนะครับถูกต้องนะครับเรียบร้อย พิก โน ไคลนะครับจำไว้เนาะออกข้อสอบนะครับ หนาแน่นพิกนะครับเค็มแฮ อุณหภูมิเธอนะครับ อุณหภูมิเธอเค็มแฮแล้วก็แน่นพิกนะครับหนาแน่นพิก เรียบร้อยนะวันนี้